ครับวันนี้จะมารีวิว ล้อสกูตเตอร์จักรยานไฟฟ้านะครับล้อจักรยานไฟฟ้านะครับ หรือว่าจะไปทำพวกเกี่ยวกับงาน DIY นะครับ หรือสร้างรถสร้างอะไรก็ได้นะครับ รถสร้างรถดัดแปลง ตัวนี้เป็นสเปคนะครับ ตัวนี้สเปคล้อ 48 โวลต์ 1,500 วัตต์นะครับ ขอบยางจะประมาณเบอร์14 คูณ 2.50 เอ้ย 2.50 แต่ว่าวัดรวมหน้ายางจริงๆได้ประมาณ 15 นิ้วนะครับ เดี๋ยวมารีวิวลองดูนะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการต่อไว้แล้วนะครับ แบตเตอรี่ 42 โวลต์ เอ้ยไม่ใช่ 48 โวลต์ รุ่น 48 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ อาจจะรีวิวติดๆขัดๆนะครับ ได้ต่อสายไว้แล้วนะครับ มาเทสดูว่าล้อใช้งานได้ปกตินะครับ มันดีอย่างนะครับ เราไม่ต้องเวลาเราไปอัพพวกจักรยานไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ใช้แบตเดิม เปลี่ยนแค่กล่องนะครับก็ล้อก็แรงแล้วครับ แบตเตอรี่สเปค 48 โวลต์ นะครับ แต่ตอนนี้แบตไม่มีไฟนะครับ มี แบตไม่ค่อยมีไฟ ไม่ได้ชาร์จไว้นะครับ ถ้าชาร์จเต็มๆจริงๆมันจะอยู่ประมาณ 50 กว่าโวลต์นะครับ เดี๋ยวมารีวิวดูนะครับ ว่าใช้งานปกติไหมครับ ดูการกินแอมป์นะครับ ประมาณนะครับ เดี๋ยวจะมาลองวัดรอบให้ดูนะครับ ว่ามันจะวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่ แบตเตอรี่อ่อนครับ ประมาณ 500 กว่ารอบอะครับ นะครับวัดได้ประมาณนะครับ700กว่านะครับ วัดอีกทีนะครับ ประมาณ700กว่าครับ เท่าเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ สนใจสินค้ายังไงก็ให้ติดต่อมาตามนี้นะครับ ทิวคลองถมนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0876459107 ID Line นะครับ TOT พิมพ์ตัวเล็กนะครับ tot43211 นะครับ นะครับ การต่อสายก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสั่งไปเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดอีกทีครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ